ล่าสุดก็โตโน่ภาคินไงคะที่โทรไปให้กำลังใจน้องยูนิคแฟนคลับที่ป่วยเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบพร้อมกับออกตัวแบบแมนๆยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่เดือดร้อนอะไรก็ให้โทรหาเขาได้โดยตรง ยิ่งรุ่นพี่ร่วมค่ายบี้สุกฤษฎิ์สมญานามเดอะสตาร์นิสัยดีเนี่ยไม่ได้ได้มาเพราะ fake แน่ๆค่ะเพราะว่าบี้เขาเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายทั้งหน้ากล้องและหลังกล้องบ่อยครั้งนะคะที่ว่างจากงานอันแน่นเอียดบี้จะแวบไปให้กำลังใจน้องๆผู้ป่วยเด็กตามโรงพยาบาลต่างๆแบบไม่ต้องโทรนัดสื่อไปทำข่าวด้วยอะค่ะแต่ว่าเขาจะไปของเขาเองเงียบๆเพราะว่าไม่อยากได้หน้าแต่เพราะรู้ดีว่าเพียงแค่ได้เห็นหน้าดาราขวัญใจเนี่ยน้องๆก็จะมีกำลังใจต่อสู้โรคร้ายต่อไปได้ เช่นเดียวกับไอซ์ศรัณยูค่ะวันเกิดของทุกคนในบ้านวินัยพาณิชย์ก่อนที่เขาจะไปฉลองทานข้าวนอกบ้านกันพร้อมหน้าเขาจะตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็พากันไปมอบเงินช่วยเหลือและเลี้ยงอาหารน้องๆตามสถานสงเคราะห์ต่างๆสลับกันไปทุกปีไม่มีซ้ำเลยนะคะ และบอยปกรณ์ค่ะเห็นเขาเกรียนเกรียนอย่างนี้ก็เหอะแต่นั่นน่ะแค่เปลือกนอกเพราะว่าเนื้อแท้ของผู้ชายคนนี้เขามีดีกว่านั้นเยอะเลยค่ะนอกจากเรื่องน้องวันใหม่ที่ต้องยกความดีความชอบให้ทั้งครอบครัวแล้วเมื่อวันเกิดที่ผ่านมานะคะเขากอดคอนางเอกคู่จิ้นมากกี้ไปเลี้ยงอาหารน้องๆที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทปากเกร็ดก็มีแฟนๆหลายร้อยคนไปร่วมทำบุญซื้อเสื้อที่เขาทำมาขายจนได้เงินมอบให้สถานสงเคราะห์ตั้งแสนกว่าน่ะเจ้าตัวก็เลยขอตอบแทนน้ำใจด้วยการถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับจนครบทุกคนเลยค่ะ ด้านพี่น้องร่วมบุญณเดชน์ยายาก็มีโครงการทำบุญที่ไหนเป็นต้องชวนแฟนคลับมาทำบุญร่วมกันตลอด ส่วนอ้ำพัชราภาซึ่งเป็นคนที่ชัดเจนเรื่องเงื่อนไขในการทำงานนะคะอีเวนต์ละเกือบ สองแสน งานฟรีขอพิจารณาก่อนส่วนงานแจกรางวัลถ้าเธอไม่ได้ก็ไม่ไปร่วมงานแต่กับแฟนคลับนั้นอ้ำถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเธอค่ะทุ่มหลายล้านเลยปิดสตูดิโอเนรมิตงานวัดให้แฟนคลับนับร้อยเข้าร่วมงานแล้วก็เล่นเกมอย่างเป็นกันเองใจป้ำด้วยนะแจกทองติดมือกลับบ้านอีกต่างหาก เหมือนเหมือนกับกบสุวนันท์ค่ะแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เธอจะไม่ออกงานอีเวนต์ในกรุงเทพนะคะเพราะว่าจะต้องเดินสายพบปะแฟนๆตามต่างจังหวัดใกล้ๆไม่บ่นเลยถ้ารู้ว่าแฟนๆอยากเจอต้องได้เจอกบค่ะก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมคะที่แฟนๆจะรักเธอเหนียวแน่นจนตอนนี้เผื่อแผ่ความรักไปให้น้องณดาลูกสาวเธอด้วย